สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกานะคะ ก็คือคงคอนเซปต์เดิมนะคะ คือแม่บ้านอเมริกายากๆไม่ง่ายๆทำนะคะ ก็เหมือนวิธีแต่งหน้าของแม่บ้านอเมริกาที่จะทำให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ก็จะเป็นการแชร์ไลฟ์สไตล์อีกแล้วนะคะ ว่าแม่บ้านอเมริกานะคะ ดูแลตัวเองยังไง ดูแลผิวพรรณดูแลผิวหน้านะคะ แล้วก็แต่งหน้าตัวเองยังไงนะคะ แต่งหน้าบางๆนะคะ เบาๆอยู่ที่บ้านนะคะ เราไม่ใช่ว่าเราต้องออกจากบ้านแล้วเราถึงจะสวยนะคะ อยู่บ้านเราก็สวยได้ค่ะนะคะ อยู่กับหมากับแมวเราก็สวยได้ค่ะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะน้องๆค่ะ ต้องสวยเข้าไว้นะคะ เพราะว่ายังไงคุณพ่อบ้านเขาก็ยังต้องการที่จะมีภรรยาที่ดูสวยนะคะ ผิวพรรณดีนะคะ มาแล้วก็หน้าจับหน้าหอมหน้าทะนุถนอมนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมฉีดน้ำหอมด้วยนะคะน้องๆค่ะนะคะ ผิวพรรณเราต้องดูแลนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้านะคะ ผิวพรรณผิวกายเรานะคะ เราต้องบำรุงรักษานะคะ ให้เขาผิวพรรณเราชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะน้องๆยิ่งเรามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยผิวพรรณเราจะแห้งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจากอากาศเย็นจากภายนอกแล้วก็มาอยู่ฮีตเตอร์ภายในบ้านอีกนะคะ เพราะฉะนั้นผิวพรรณนี่ต้องได้รับการดูแลอย่างมากๆเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปง่ายๆนะคะ ก็เป็นการแต่งหน้าแบบสไตล์แม่บ้านอเมริกาคือ ยากๆไม่ง่ายๆทำค่ะทุกคนก็ทำมีอะไรก็ใส่ใส่ใส่เข้าไปนะคะ ก็เราไม่ต้องทำให้แบบ เราไม่ได้ต้องการแบบว่าแหมเป็นต้องเดินแคทวอล์กใช่ไหมคะต้องขนาดนั้นเนี่ยเราก็แบบสบายๆนะคะ ก็แบบเนี่ยค่ะบางๆเบาๆก็พอค่ะทุกคนค่ะเห็นไหมคะพอให้เห็นแก้มเรื่อๆนะคะ เหมือนสาวน้อยสาวน้อยก็พอแล้วนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องเอาแบบเข้มไม่ต้องตาดำปึ๊ดปรือไม่ต้องคิ้วแบบดำปรึดนะคะท่านผู้ชมเอาแค่นี้ก็โอเคแล้วนะโอเคสวยในสไตล์ของเราก็พอแล้วนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเราทำให้เราดูนะคะท่านผู้ชมนะคะ เราอยู่กับหมากับแมวเราก็สวยได้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าแม่บ้านอเมริกาแต่งหน้ายังไงค่ะ
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่แบบคุยกันไปนะคะคุยกันไปแล้วก็พูดคุยกันนะคะ แล้วก็แต่งหน้าไปเลย ไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันของพี่หนิงนะคะ เก็บไว้ดูค่ะ เก็บไว้เป็นวิดีโอนะคะ ไว้ดูของตัวเองนะคะว่า ครั้งหนึ่งเราแบบมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนาะ เราทำอะไรในแต่ละวันอะไรเงี้ยเราก็แบบบันทึกเรื่องราวไว้นะคะ อย่างที่พี่บอกว่าพี่อวีเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า ใช้ชีวิตเรียบง่ายเนาะเพราะว่าตอนนี้อายุพี่ก็55แล้วตอนนี้เข้าย่างกำลังย่างเข้าปี56เนี่ย ก็เป็นชีวิตเรียบง่ายแล้วค่ะตอนนี้ไม่ได้อะไรไม่ได้ไปทำงานนอกบ้านอะไรมากมายนะคะเพราะว่าคุณพ่อบ้านก็ใกล้จะเกษียณแล้วนะคะก็อยากจะ อยู่ต่อไปก็คงจะมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ตอนนี้เราก็จะลงแป้งแล้วนะคะแป้งพี่ก็ใช้ของตัวนี้ยี่ห้อนี้ นะคะ ไม่บอกนะคะแต่ทุกคนคงจะรู้นะว่ายี่ห้ออะไรนะ ไม่เอ่ยชื่อนะ <laughs> นะคะดีมากๆเลยค่ะแต่ของเขาดีจริงๆนะคะทุกคนนะคะต้องยอมรับนะคะว่า ของเขาดีจริงๆค่ะนะคะ พี่หนิงก็จะ กดแป้งลงนะคะทุกคนนะคะ กดแป้งลงนะคะพี่หนิงเป็นคนที่ไม่ชอบใช้แป้ง ขาวนะคะจะแต่งหน้าแบบว่าให้ตัวเองเนี่ยธรรมชาติที่สุดนะคะ ไม่จะแต่งไม่ แต่งหน้าให้แบบว่าแบบหลอกนะคะ นี่นะคะ ตบเบาๆเบาๆนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ตลับละ 1,000 กว่าบาท ไม่แพงนะคะ ประมาณ54เหรียญนะทุกคน เนี่ยค่ะเห็นไหม เห็นไหมคะทุกคนเราไม่ต้องได้อะไรมากเลย นี่นะคะแต่พี่จะเว้นขอบตาไว้นะคะ แป้งจะไม่ทาตรงขอบตานะคะทุกคน นะคะ ทาใบหูด้วยทาใบหูด้วยนะคะน้องๆค่ะ ทาใบหูด้วยทาใบหูด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะทาใบหูด้วยนะคะทุกคนนะคะเห็นไหมคะ พอแป้งใส่หน้าก็เริ่มเด้งแล้วหน้าเริ่มเนียนแล้วนะคะทุกคน นะคะแค่นี้เองนะคะ หลังจากนั้นพี่ก็จะเกลี่ยหน่อยนะคะใช้แป้งตัวนี้นะคะเดี๋ยวเกลี่ยหน่อย เกลี่ยให้เขาแบบว่า เข้ากับหน้านิดหนึ่งนะคะทุกคน เหมือนกับว่า นะคะ กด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 นะคะกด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  นะคะทุกคนกดกดกดให้เขาติดแน่นนะคะ ติดแน่นทั้งวันพี่จะเป็นคนที่แต่งหน้าครั้งเดียวนะคะ เช้าเนี่ยยันดึกยันถึงงานสมมติว่าวันไหนได้เป็นเต้นรำนะคะแต่งหน้าในทั้งวันเนี่ย เวลาที่มีงานเต้นรำเขาก็จะ เราต้องไปอย่างเราออกนอกสถานที่เนาะแล้วก็ไปที่อื่นเนี่ยแต่งตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะทุกคนไม่มีเวลาได้แต่งหน้าอีกนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ เนียนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย นะทุกคน ตัวนี้จะช่วยแบบว่ากดนะคะ กดให้หน้าเนี่ย เนียน แป้งมันจะได้ลงใบหน้าเรานะคะ <laughs> เรามีอายุแล้วหน่อยเราก็จะมีรอยย่นรอยอะไรอย่างงี้นะคะ ถ้าอยากจะให้แต่งหน้าแบบว่า มันติดนะทุกคนก่อนเวลาจะ ใส่รากอายแชโดว์เนี่ยนะเราต้องแบบตึงผิวด้วยนะทุกคนนะคะให้ผิวมันแบบตึงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้แบบไม่เป็นรอยนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะพี่ก็จะทำแบบเนี้ยนะคะ นะคะ ตีเป็นวงเลยนะคะ วงครึ่งวงกลมค่ะทุกคน ง่ายๆเลยพี่รวีทำแต่งหน้าให้ตัวเองนะคะเนี่ยตีเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ค่ะ นะคะ เนี่ยเราก็ได้ เริ่มสวยแล้ว <laughs> นะคะ เป็นคนชอบทำแต่งหน้าแบบ smoky eye นะคะทุกคน หลังจากนั้นก็จะใส่ตัว สีบราวน์นะคะ นะคะ ใส่ตัวนี้นะคะใส่แค่ ขอบด้านล่างนะคะทุกคนนะคะ ขอบด้านล่างนะคะเป็นคนที่ ใส่อายไลเนอร์ไม่ได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าจะเป็นคนแพ้อายไลเนอร์นะคะ กรีดตาไม่ได้ค่ะทุกคนมันแพ้ ตัวที่อยู่ใน ตัวที่อยู่ในอายแชโดว์ตัวอยู่ในอายไลเนอร์ทุกคน ไม่ได้เลยนะคะพี่เป็นคนชอบ smoky eye นะ จะแต่งประมาณนี้นะคะ นะคะทุกคนค่ะเห็นไหมคะ แค่นี้นะคะเราก็ได้ตาเราสวยๆแล้วนะคะแบบว่า สวยในสไตล์ของที่เราชอบนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะไม่แบบนะคะ เราแบบ เรียบๆสบายๆนะคะแบบแต่ก็มีมิติในมันแบบ ก็สวยๆอยู่นะคัดเบ้าคัดเบ้าอะไรอย่างเงี้ย คัดเบ้านิดนึงให้แบบตาเราโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเห็นไหมคะตาเราก็เริ่มโตขึ้นแล้วใช่ไหมคะทุกคน นะคะ โอ๊ยพยายามอย่าทำให้หน้าผากย่น <laughs> นะคะปัดนะคะเป็นคนที่กรีดตาไม่ได้เลยนะคะทุกคน กรีดตาแล้วแสบมากเลยนะคะ กรีดตาแล้วแสบมากๆเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ เริ่มตาเริ่มโตแล้วใช่ไหมคะ ตาเริ่มโตเริ่มสวยแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ พี่หนิงก็จะใช้ตัวนี้ปัดตัวข้างบนนะคะ แต่งหน้าไม่มีขั้นตอนนะคะ ทุกคนนึกอะไรได้ก็แบบ ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเอาสีตัวนี้นะคะ ตัดขอบข้างบนนิดนึงนะคะ ตัดขอบข้างบนนิดนึง ว้าย ได้แล้วนะ นะคะ นะคะ ไม่มีขั้นตอนอะไรนะ เราไม่ได้เป็นช่างนะคะ แล้วก็ทำของเราเองนะคะ อ๋อ คิ้วพี่หนิงทำเขียนแล้วนะคะ คิ้วลืม <laughs> บอกนะคะ คิ้วเขียนแล้วนะคะ ต่อไปเราพี่หนิงก็จะ ลืมใส่สันจมูกนะคะ ใส่สันจมูกหน่อยค่ะทุกคนนะคะ ทำสันจมูกหน่อยค่ะนะคะ ทำสันจมูกหน่อยนะคะ ขอบตรงนี้นิดนึง จะแหว่งๆนะคะ นะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวทำสันจมูกนิดนึงนะคะ ไฮไลท์ ไฮไลท์ <laughs> นะคะ ใส่เลย นิ้วเนี่ยค่ะ นิ้วนี่ดีที่สุดนะคะเพื่อนๆในการช่วยการแต่งหน้าของเรานะคะ นิ้วเนี่ยเพื่อนใส่ปีกจมูกด้วยนะคะทุกคนค่ะ นะคะ ใส่ปีกจมูกด้วยนะ พี่หนิงเป็นคนไม่มีจมูกนะ ไม่ได้สม ไม่ใช่ไม่มีจมูก ไม่มีดั้งนะคะทุกคนนะคะ ลูกอีสานขนาดแท้นะคะ ไม่เสริมจมูกนะคะทุกคนค่ะ ไม่เสริมจมูกค่ะ เพราะว่ากลัว ต่อนะคะทุกคน ข้างนี้นะคะ ข้างนี้ อุ้ย เห็นไหม มีดั้งขึ้นมาทันทีเลย พี่หนิงมีดั้งขึ้นมาทันทีเลย <laughs> โอ้ย แต่งหน้าแบบบ้านๆจริงๆนะคะ แต่งหน้าบ้านๆสไตล์แม่บ้านอเมริกาค่ะทุกคนค่ะ อย่าลืมปีกจมูกนะคะทุกคน ปีกจมูก ปีกจมูกนะคะ นี่สำคัญนะคะเพื่อนๆนะคะ มีดั้งขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวนะคะ มีดั้งขึ้นมาทันทีเลยนะคะ มีดั้งขึ้นมาทีเดียวเลยนะหนิงหนิงนะคะ นุ้งนิงนุ้งนิงนะคะ มีดั้งขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะคะ เห็นแล้วเนรมิตดั้งนะคะทุกคนค่ะ นะ มามีดั้งขึ้นมาแล้วนะคะ แม่บ้านอเมริกานะ <laughs> เนรมิตดั้งให้กับตัวเองนะคะมีดั้งขึ้นมาทันทีทันใดนะคะ นะคะ ขอหล่นๆนะคะหล่นแต่ไม่แตกไม่เป็นไรนะคะ อุปกรณ์หาอุปกรณ์เสริมก่อน <laughs> ตัวไฮไลท์อยู่ไหนเนี่ยตัวแต้มจมูกนิดหนึ่งนะคะ มา ใส่จมูกนิดนึงใส่จมูกนิดนึงนะคะ ใส่ไฮไลท์นิดนึงนะคะจมูกจะได้เป็นสันนะคะ มา <laughs> ง่ายๆสไตล์อีกแล้วนะคะสไตล์นะคะมันเป็นสไตล์นะคะท่านผู้ชมนะคะแต่ละคนก็จะแต่งหน้าทำหน้าไม่เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ตอนนี้เราก็มาปัดแก้มก่อนนะคะก่อนที่จะปัดขนคิ้วขนตานะคะคิ้วเขียนแล้วนะเขียนแค่นี้นะคะวันนี้นะคะ เขียนแบบธรรมดาธรรมดาที่สุดนะคะ คุยกันไปทำกันไปนะคะเขียนแล้วนะเขียนบางๆนะคะ เขียนบางๆไม่ต้องเขียนหนานะคะ เขียนบางๆเดี๋ยวมาปัดแก้มนะคะวันนี้จะปัดแก้ม สีไหนดีนะคะพี่หนิงชอบ วันนี้เราปัดแก้มสี แดง ก็ไม่แดงมากทุกคน นะคะปัดแก้มปัดแก้ม ผู้หญิงเราทำไมเวลาปัดแก้มต้องทำงี้ เราต้องปัดให้อยู่ที่ข้างบนนะคะท่านผู้ชมทำขึ้นนะคะทำขึ้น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 นะคะทำขึ้นทำขึ้นทำขึ้นนะคะ นะคะ ได้แล้วนะคะ แก้มแดงเลยนะคะตอนนี้นะคะ แก้มแดงเลยนะคะ เป็นไงคะ พอปัดแก้มแล้วแก้มเราก็มีมิติขึ้นใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะ ปัดแก้มแก้มเราก็ดูเหมือนสวยขึ้นนะคะ <laughs> เหมือนกับว่าเราแบบ เป็นสาวน้อยละเรื่อแก้มระเรื่อนะคะทุกคนค่ะนะคะ ปัดแก้มเสร็จแล้วนะคะอุ้ยตายแล้วตายแล้วนะคะ นะคะก็เป็นธรรมชาตินะคะเราก็ไม่ได้เหมือนมันก็ไม่ได้ต่างจากที่เรายังไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะคะตาก็ทำธรรมดาเห็นไหมคะ smoky eye ธรรมดานะคะไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากมากนะคะพอปัดแก้มแล้วนะคะปัดแก้มแล้วแล้วก็เดี๋ยวใส่ตัวแก้มอีกนิดนึงนะคะ นะคะ แล้วก็จะใช้แปรงตัวนี้นะคะ ใส่ตรงไฮไลท์ตรงนี้นิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ เก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ ไม่ให้มันโลโบโบเบเบ ให้ตาเราแบบว่าไม่ดูลึกนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ โอ้ยทำเสร็จแล้วนะคะดูสิ นี่ค่ะนะคะ พี่หนิงก็ง่ายมากเลยนะคะ เป็นคนทำอะไรที่แบบง่ายๆเลยนะคะแต่นี้เราก็ได้ สวยแล้วนะคะ พี่หนิงจะใช้ ลิปสติกตัวนี้นะคะ วันนี้นะคะ ของเคสนะคะ เป็นออกสีออกชมพู เพราะว่าใส่เสื้อมีแบบเป็นสีชมพูด้วยนะคะ แก้มก็เป็นแบบเหมือนสีชมพูเรื่อยๆนะคะทุกคน เข้ากันไหมนะคะ เข้ากันอยู่นะคะ เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชม รู้สึกว่า พี่หนิงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่า มันไม่แมทกับไอ้ ที่ปัดแก้มนะ เดี๋ยว จะเติมเป็น2สีแล้วกันนะคะเพื่อนๆนะคะ ลบมันออกนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะใส่สีนี้เพิ่มเข้าไปนะคะ เพราะว่าปัดแก้มเรามันจะออกเป็นแบบสีโอรสโอรสหน่อยนะคะเพื่อนๆ ใช้ตัวนี้ค่ะ ของ L'Oreal นะคะ สีนี้สวยมากนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ สีนี้สวยมากนะคะ เข้ากันนะคะ สีนี้สวยมากค่ะ สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ เราได้ลิปแล้วนะคะ สวยสวยสวยสีนี้โอเคนะคะ เข้ากับ แก้มที่เราปัดนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ว้าว เป็นผู้หญิงอะ เวลาแต่งหน้าทำไมต้องเหลือกตานะคะ ผู้ชายถามมาทำไมคุณต้องเหลือกตาดูสิคะ เวลาคุณตาเหลือกเนี่ย คุณน่ากลัวมากนะคะ ตอนนี้ก็เป็นนางมารร้ายนะคะ อย่าให้ผู้หญิงได้เป็นนางมารร้ายนะคะ ทุกคน พยายามให้เขาเป็นนางฟ้านะคะ ท่านผู้ชาย คุณผู้ชายทั้งหลายนะคะ อย่าพยายามให้คุณผู้หญิงเป็นนางมารร้ายนะคะ คุณก็จะเห็นดวงตาอย่างนี้ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ดวงตาโตๆแบบนี้นะคะ นะคะ พยายามให้ผู้หญิงของคุณเป็นนางฟ้านะคะ อย่าให้เขาเป็นนางมารร้ายนะคะทุกคนนะคะ ก็นี่ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ แต่งหน้าของพี่หนิงสบายๆง่ายๆนะคะ สบายแม่บ้านอเมริกานะคะ ทุกคนก็ขอบคุณที่ชมวิดีโอนะคะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากที่ติดตามรับชมวิดีโอของ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกานะคะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ ก็ไว้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอแล้วก็ให้การสนับสนุนนะคะ ก็เป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตง่ายๆนะคะ ของแม่บ้านอเมริกาอยู่ในต่างแดนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ วิดีโอทุกๆวิดีโอของ Oravee Channel เลยนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการต้อนรับแล้วก็ กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้พี่หนิงด้วยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่ให้โอกาสนะคะ กับวิดีโอของแม่บ้านอเมริกาก็เป็นไลฟ์สไตล์เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ